เฮ้ย เสียงอะไร Ravenfield ภาค Urban Warfare เอ้ย ไม่ใช่ Urban Patrol เออ เราไม่ได้เล่นเป็น Eagle หรือหน่วยป้องกันตัวเองประเทศญี่ปุ่นที่ไปจะไปถล่มพวก Operative นะครับ แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย ในบ้านในเมือง โอเค เรื่องเกิดที่เขตโคทาวเมืองถ่านหิน ชุมชนถ่านหินเมืองเก่าเมืองสลัม สลัมประเทศอเมริกา Upper Blackwell โอ้เมืองเก่าโบราณของอเมริกา โอ้ตอนนี้ ฮะ อะไรเนี่ย สองพวกสู้กัน cybercriminal กับ cybercriminal สองคนสู้กัน โอ้เหมือนเหมือนกันอีก แล้วมันสู้กันเพราะอะไรเนี่ย จากฟังหน่อยดิ เฮ้ย ไอ้พวกนี้ไม่เอา ไอ้พวก cybercriminal รุ่นใหม่นี่ไม่เอาแบบ ไม่เอาแบบแฮกเกอร์รุ่นเก่าเลยใช้ไม่ใช้มือถือ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช้มือถือไม่ใช้แล็ปท็อปไม่ใช้อะไรแฮกแต่ใช้อุปกรณ์แบบไฮเทค ยานรบยักษ์แทน โอ้โห โหดมากเลย แล้วแฮกเกอร์รุ่นเก่านี่ เออเหอต้องใช้โดรนใช้อะไรยานอะไรบังคับที่ใช้อาวุธไฮเทคกันทำไม เอาสองพวกนี้มันขัดแย้งกันหรือเนี่ยแล้วขัดแย้งกันแล้วเป็นไงเนี่ย น้อยแน่ใช่อย่างนี้ไม่ต้องอยู่ร่วมกันแล้วไอ้พวกนี้มันเหิมเกริมนักไม่สนใจพวกรุ่นเก่าฝั่งนี้เลย รุ่นเก่าฝั่งนี้ต้องใช้อาวุธคลาสสิกสิ นี่เฮ้ยอยากได้อาวุธแบบใหม่ต้องเป็นไม่ทันสมัยแล้วต้องอาวุธแบบสตอวออ๋อสตอสตอไปที่กินทางใต้เนี่ยนะสตอวออะไรเนี่ย สงครามในสลัมนั่นเหรอ ไปที่เมือง Upper Blackwell ไปที่โคทาวกันเถอะครับ ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น cybercriminal สองคนสองพวกกำลังจะตีกัน แล้วมันจะตีกันได้ไหมเนี่ย มันจะดูออกไหมว่าคนไหนเป็นพวกคนไหนเป็นศัตรู ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ มันมีสองพวก พวกไฮเทคอยากเป็นแบบ รุ่นใหม่ กับพวกที่ยังยึดติดแบบ การแฮกเกอร์แบบเดิมๆ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้แล็ปท็อปใช้มือถือแฮก แบบใน Watch Dog Watch Cat Watch Rat Watch Buffalo พูดอะไร โหลดนานจัง นี่ละโคทาว แป๊บครับแป๊บ โอเค นี่คือ อาวุธแบบโบราณ แบบเก่าสเตนสเตนปืนกลมือ แล้วก็แล็ปท็อป Linux แล้วก็อาวุธโดรน โดรนจะปืนกลโดรนอันนี้ โดรน เรียก เรียกอะไรว่า เรียกปืนใหญ่ ดาวเทียม แล้วก็ jetpack แบบ แฮกเกอร์โบราณแฮกเกอร์โบราณตรงไหนเนี่ย ไปสู้กับพวกแฮกเกอร์รุ่นใหม่ที่มันใช้อาวุธไฮเทค น้อยนะ โอเคเราไปเป็นสายลับในพวก CyberCriminal มันทำอะไรกันเนี่ย เอาละเอาใช้ปืนรุ่นเก่าทำถล่มพวกรุ่นใหม่ ให้หมด กระจายกำลัง โอเคเราไปไหนเนี่ย สายลับสายลับ อ่ะบทอะไรอุบอิบอุบอิบ ไปยังจุดด้านหน้า เสียงอะไร ดูเอาโดรนไปดูสิสิสิ ครับท่าน เอ๊บ หึงหึงหึงโดรน โอ้โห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 อะไรเนี่ย Star Wars เฮ้ยยิงปืนใหญ่ไซมันครับ ปืนใหญ่โดนไหม เสียงปืนใหญ่ยิงไปแล้ว โดนหางมันครับ อีกรอบ เอาให้มันโดนนะ โอเค ปืนใหญ่ จะโดนไหมโดนใช้โดนยิงปืนใหญ่ ยิงเลย โอ้โหโดนเต็มๆเลย พวกมันอยู่ใน พวกมันอยู่ในเป้านี้ คนในมิตรคนในศัตรู ศัตรูอยู่ตรงกลาง โอเคศัตรูอยู่ตรงกลางไปไปไป ไหนว่าแมปแมปแมป เฮ้ยศัตรูอยู่ด้านหน้า ปืนกล โอ้กระตุกแล้ว สวัสดีครับพวกหรือศัตรู พวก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  โอ้กระตุกกระตุก ในพวกในศัตรูเนี่ย อ้าวศัตรูด้านหน้า แป๊บแป๊บแป๊บครับ โอ้ยกระตุก โอ้ย อาวุธ Star Wars มาจังใดดิ มาแม่นจังใดนี่ ปืนกล ทอมสัน อาวุธแฮกเกอร์แบบโบราณ ไปไปไปกระตุก กระตุกชิบหายเลย อย่าใช้วุธโดรนโลกกระตุก ทางโน้น เฮ้ยอาวุธไฮเทค อ้าวยิงพวกทำไมดูยากสีดูยาก น้อยนะ ไม่โดนเลยเลยปืนไป เฮ้ย นี่ปืนแบบเจ้าพ่อมาเฟียโอ้ย อ่าฮะเจอพลังไฮเทค Star Wars เฮ้ยไม่ใช่ดิเพราะมันพลัง ฟอร์สนี่นะ ของหน้านั่นเป็นศัตรูหมดเลย แต่มหกรรมยิงพวกเดียวกันได้แล้วได้เริ่มขึ้นอีกแล้วโอ้พลังบาเรียโอซาวะ ไม่ต้องห่วงตรงนี้ป้องกันภัยได้ดี โอ้จับ lightsaber มาเลยมินิเจอ minigun ซะหน่อย อึบอึบอึบไม่ต้องห่วงมี minigun อยู่ เรามีบาเรียโอซาวะโอ้ไม่ใช่ ไปทางนี้ โอ้ย หน่อยแน่ยึดฐานยึดธง โอ้ยรุ่น cybercriminal รุ่นเก่ากำลังเสียเปรียบ แฮกเกอร์รุ่นเก่ากำลังเสียเปรียบ ไม่ดีแฮะ เออวูซี่ วูซี่ก็ได้วะ จะหน้าเป็นศัตรูให้หมดหรือจะหน้าเป็นศัตรูทั้งหมดเลย ทางไหนทางไหนทางไหน ทางนี้ โอเค โอ้ยานรบพวกนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยอย่าใช้ยานรบนะพวกมันเป็นพวกรุ่นเก่า อะไร Star Wars พวกศัตรูครับพวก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 โว้ย ไอ้นั่นศัตรู เฮ้ยพวกมันใช้ของไฮเทค เราก็ใช้นี่นะ เฮ้ยเราใช้แบบลูกซองรุ่นเก่าเว้ย ไหนเป็นศัตรูไหนเป็นมิตรเนี่ย โอเคเอาตัวรอดให้ได้ไม่ต้องชนะ รุ่นเก่าหรือศัตรู โอ้ย ฮ่าเจออาวุธ Star Wars ตุยหลังซะหน่อยฮ่าฮ่า lightsaber น้อยนะ ทางไหนดี มาหน่อย โอ้อาวุธไฮเทคมันเสร็จมากองดอง regroup on me คุ้มกันฉันด้วย ครับครับครับ โอ้ สงครามดูเดือดจริงๆกระตุกจิตด้วย สัญญาขาดหาย ขึ้นไม่ดีเลย ศัตรูล้วนๆด้านหน้าศัตรูล้วนๆระวัง หลบเร็วหลบเร็วพวกเพราะว่าพวกเราตายแล้วโอ้ย แย่แล้ว ฮ่าฮ่าเจออาวุธ Star Wars ซะหน่อย อาวุธสตอ กินสตอไหม กินตัวไหม อ้าว ไอ้บ้าไอ้ซี่ เออ โอเคอาวุธ ไฮเทคแฮกเกอร์ แมนแมนแมนแวบ สวัสดีครับแอนแอน เฮ้ยนั่นมันโดนพวกเรานี่นะ แจ๋วไปเลย ไปเลย คุ้มกันด้วยอ้าว ไม่ได้คุ้มกันไว้ โอ้ยโอ้ยโดรนติดโดรนติด มองไม่รู้เรื่องเลย ศัตรูด้านหน้าศัตรูด้านหน้า ศัตรูหรือว่า เฮ้ยน้ำมันศัตรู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  เอาบวกสตาร์วอร์ บวกบอสตาร์นางสตอวอโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยอะฮะโดรนแล้วหมดเลย บ้าจริง เรียกโดรน โดรนมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนชนกูทำไมชนกูทำไมโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าไอ้โดรนบ้าบังคับโดรนดีๆหน่อยสิ โว้ น้อยเนี่ย น้อยเนี่ยโอ้ยโอ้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 ยิงก็ไม่โดน น้อยเนี่ยมา ยิงก็ไม่โดนโอ้ยข้าเป็นแค่แฮกเกอร์ข้าไม่ใช่ ทหารนะเว้ยยิงโดนไม่โดนก็ไม่แปลก เป็น stormtrooper เลยโดนยิงไม่โดนสวัสดีครับพวกเลยศัตรู เฮ้ยศัตรูศัตรูโอ้โอ้ โว้ยโว้ยศัตรูศัตรู เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนอาวุธ Star Wars เหรอคิดว่าเท่เหรอ Reloading อูซี่ คู่ชีพ อาวุธอะไรเนี่ย โอ้ย Star Wars อาวุธ Star Wars เสร็จมากองดอง อูซี่ ขายยามองร้อยกองก็หาย บอกตัว เฮ้ย ศัตรูศัตรู พวก cybercriminal ตีกันอะไรไม่รู้ครับเนี่ย เพราะว่าขัดแย้งกันเรื่อง อุดมการณ์ ว้าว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  ทะลุกำแพงแล้วเอ้ยไม่ใช่ cybercriminal สองกลุ่มมันขัดแย้งกันเรื่องอุดมการณ์ครับ พวกหนึ่งอยากเป็นแบบเก่าพวกหนึ่งอยากเป็นแบบใหม่ พวกแบบใหม่นี่จะใช้อาวุธ Star Wars เฮ้ยอาวุธไอ้พวก Star Wars โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเอาชิปเป่งอะ ใช้อาวุธ jetpack นี้ เฮ้ย jetpack ลอยฟ้าโอ้โห พวกมันสู้กันมันมากเลย พวกหัวเก่ากำลังเสียเปรียบ <laughs> พลังเหลือสองร้อยหกสิบ ครับ ครับ minigun พวก หน่อยแน่ โอเคเราต้องเอาตัวรอดในสงคราม พวก Star Wars พวกใช้วุธ Star Wars กำลัง ได้เปรียบโอ้โหอะไรหล่นเนี่ยจากฟ้า เออบอกไม่ไม่สนใจคนใช้ minigun บ้างเลย เฮ้ย เอา minigun ยิง ปืน ยิงใส่พวกนี้เลยยิงใส่พวกหุ่นไฮเทคอย่าให้มันใช้ได้ หุ่นไฮเทคนี่มันเป็นอันตรายต่อโลก ฮะ เฮ้ยอะไรวะ Star Wars โอ้ย ไม่ยิงข้าเลย พวกเดียวกันเลยอ้าวศัตรู ยิงฟรี ไม่มีใครสนใจด้านหลังเลยยิงฟรีแล้วกัน ยิงฟรียิงฟรีวอยิงฟรี โอ้โอ้ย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 เราเป็นแฮกแค่แฮกเกอร์ไม่ใช่พวก ไม่ใช่หน่วย ยิงปืนแม่นซะหน่อยโอ้ย ยิงกูดีนักไม่โดนสักแอะ นี่เจอ minigun มหากาฬซะหน่อยเฮ้ยพวก มีพวก หัวเก่ายิง minigun ใส่ข้าโอ้ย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 ฮ่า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  เฮ้ยกากจังเลยฮ่าฮ่าผมสนใจด้านหลังบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้พวกนี้มันโหดจริงๆ โอ้ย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 ยิงกูทำไมโอ้ยคนละพวกฮ่าก็คนละพวกไอ้พวก ฮ่าฮ่า ไอ้พวก หน่วยรบเมื่อวานซืนเจอข้างั้นเลย ลดจำนวนหวบหวบซะหน่อย โอ้โอ้โอ้เป็นแฮกเกอร์ดีๆไม่ชอบเป็นไปเรียนคอมไปทำคอมในบริษัทก็ได้นี่หว่า แล้วมาทำงาน สกปรกนี่ทำไมวะโอ้ย โอ้โหบาเลียโอซาวะ โอ้โอ้กระสุนหมด ชิบหายแล้วกระสุนหมด โดรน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  โดรนโดรนโดรน โอเคคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อปแอด โดรนมาแล้ว อู้อะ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 ไรเนี่ย โอ้ย แย่แล้ว นี่เจอโดรนมหาการซะหน่อย โอ้โอ้โอ้ติดติดติดโดรนโอ้โหโอ้ว้าวว้าวไอ้หุ่นยนต์ยักษ์มาแล้วเหรอ ชิปเปงแล้ว นี่เนี่ยบินหนีเลย บินหนีขึ้นตึกได้ไหมเนี่ย โอ้ยบินหนีขึ้นตึกไม่ทัน สงครามกำลังนัวเลยทำไงดี โอเคอูซี่ พวกหรือศัตรูอะ โอ้กระตุกกระตุก สัญญาณไม่ดีเลยสัญญาณไม่ดีเลยสายลับ อ่าไม่มีอะไร โอ้ยเนี่ย โอเค พวกหมวก พวกไอ้พวกรุ่นใหม่ อยากใช้เอาลืมอาวุธแบบเก่า ต้องเจอแบบแฮกเกอร์ของแท้ซะหน่อยเป็นง่าย โอ้ยิงแม่นปืนไม่แม่นเลยก็เราเป็นแค่แฮกเกอร์นี่จะยิงปืนแม่นทำไมโอ้ยแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเจออาวุธไฮเทคซะหน่อย อาวุธไฮเทคกันเลย โอเค เหาะล้อเหินฟ้า อ๋ออยู่ทางไหน โอ้ยติดติดติดตึก เหินฟ้าดิครับ เหินฟ้า ปุ๊บ อาวุธ หุ่นลอยฟ้า ปุ๊บ ว้าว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  หมอบก่อน ปุ๊บ รถโดรนโดรนโดรนงงโดรนงงโอ้ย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 จะตกแล้ว แอล แล็ปท็อป โอเค โดรนงง เจ้าเจ้านายอยู่ด้านบนโอ้งงโดรนงง โอ้ ไหนเป็นพวกไหนเป็นศัตรูเนี่ยอ่ะอ๋อนั่นเป็นศัตรู ฮะเห็นแล้วเห็นแล้วศัตรู ยิงแม่งเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโดรนอะไรจากไหนเนี่ย ยึดฐานยึดธง อะอะไรอยู่ด้านบน minigun ยิงเลย อ๋อจรวดบะมี เป็นไงบ้างสถานการณ์ ฮะ โอ้ยโอ้ยอ่าข้าเห็นด้วยไอตัวบนหลังคาเนี่ย มาจากไหนวะ ยิงมันเลยใช้ความไฮเทคจัดการมัน ฮ่าฮ่าจิ้วจิ้ว น้อยน้อยเนี่ย พวกหัวเก่าเหลือแปดสิบคนแต่พวกหัวใหม่เหลือ ร้อยกว่าคน โอเค จะหนีทัพดีไหมเนี่ย โอ้โอ้ยอาวุธไฮเทคเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าอาวุธ Star Wars โอ้ยรถบินได้ ไปทางไหนดีแผนที่ โอเปอเรเตอร์ ให้แผนที่หน่อย โอเค ขอดูแผนที่หน่อยสถานการณ์ตอนนี้ สายลับ ตอนนี้เป็นไงบ้างโอเคกำลังนัวกันเลย พวกนั้นกันเสียเปรียบ CyberCriminal กำลังเสียเปรียบโอ้ อูซี่ก็แม่นดีเหลือเกิน โอ้โหโหโห สสองสถานการณ์ พวกนี้มันใช้อาวุธไฮเทค ทำไงดีทำไงดี เป็นคนสังเกตการณ์เลย อย่าเข้าไปใกล้ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลูกหลง ถ้าแพ้แล้วให้รีบหนี ศัตรูไม่ได้มาทางนี้ โอ้ภารกิจสายลับในสงครามสอง ฝ่ายแล้วใช่ปะ โอเคตรงนี้ยึดฐานยึดธงได้แล้ว อ่า เก่งมากเจ้าลูกน้อง ยานอะไรเนี่ยโอ้ ยานอยู่ใต้เท้า โอ้ย ฮ่าฮ่าเจอ minigun เท่ซะหน่อย ฮ่าฮ่าเป็นไง ไม่มีทางแล้วต้องเจอนี่ อูซี่พูดใจ ไปถล่มพวกไฮเทคกัน อีโบมหาการ เราต้องช่วยก่อนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ยไฟร้อนน้ำร้อนลวกไฟไหม้น้ำร้อนลวกฮ่าฮ่าเดี๋ยวอาวุธโบราณซะหน่อย เฮ้ยมันมีโดรน โอเค ว้าว ว้ายเจอยานไฮเทคซะหน่อยเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ อะไรดี อะไรดี ไบซอน พวก cybercriminal กำลังจะแพ้ ให้รีบหนี โอ้ย เออ เจออาวุธไฮเทคซะหน่อยจะหนีไปไหน จะใคร หน่อยนะกำลังโดนยึดกำลังโดนยึด โอเคสายลับถอนตัวถอนตัว รับทราบรับทราบ ไปทางไหนวะ ถอนตัว แอดแอดแอดสายลับไฮเทค ไปทางไหนเนี่ย ไปด้านหลัง แพ้แล้ว ว้าวว้าวว้าวสายลับไฮเทคโอ้ย อะไรวะ รีเพนเถอะ รีเพนดิ โอ้ ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเจอความไฮเทคซะหน่อยไม่มีใครหนี หนีพ้น แต่กูจะหนี ฮะเอา หนีไม่ได้ เออหนีไปกับยานรบพวกนี้เลย ฮ่าฮ่าโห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  แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เฮ้ยเฮ้ยมันเอายานเราไปเฮ้ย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 อย่าให้มันเอายานเราไป เอ่อยานนี้ไม่นี้ ยานนี้สู้ไม่ไหวแต่เราอาจจะใช้หนีได้โอเค โอเคหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว โอเคแผนการหนีสำเร็จ อ่าฮะ แจ๋วมาก ไฟไหม้แต่ก็เราก็หนีได้ เออเป็นไงบ้างครับกับการ สงคราม สองฝ่ายสายลับของเฮ่อทีวี Sleeepy gamer ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์และอย่าลืม พบกับ เฮ่อทีวี Sleeepy gamer ในเกม Ravenfield ตอบ ตอนต่อไปดูซิว่า สงคราม ของ Ravenfield และเฮ่อทีวีจะเป็นไงต่อ ถ้าอยากรู้ว่าจะง่วงแค่ไหน จะรู้ว่าจะง่วงจะกากแค่ไหนโปรดติดตาม เฮ่อทีวี Sleeepy gamer นะครับอ่าฮะพูดเฮ่อทีวีตั้งหลายรอบแล้วจบปิดคลิปปิดคลิป เย่หนีรอดสักทีเออ Ravenfield โดยเฮ่อทีวี เออ เออ